สวัสดีพี่น้องป้องป่ายทุกผู้ทุกคน สวัสดีพี่น้องชาวบ้านโนนลัง สอท่อไม่ได้ดิเพราะก็ได้เป็นสอท่อใหม่ๆเลยมือนี่วันที่13กุมภามื้ออื่นกับ14กุมภาวันวาเลนไทน์เขาว่า นี่แล้วแต่กี่เป็นอสมเก่าตกมาปีนี้จะได้เป็นสอท่อว่าฉันรับเลี้ยงตั้งไม่พี่น้องเอ้ย นั่นแล้วบัดที่นี่ แต่เกามูอีอสมน้ำกันก็จักไปใช้เบิดเขาอีแม็กนี่อีเอ็นสีอีโต้งลี่โต้งเล่อมุ่นัน เฮ้ย สุยุทธใช้เบิดซุ้มอสมอสขี่
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
ว้าว
จากใจดวงนี้ที่มา เอา
นี่
หนูตี
อยากจะหากินง่ายปะนั่น
เดี๋ยว
เอา
หนู
หนูตี
มึงสิยางออกมาพานเดือซื้อซ้ำนี่มันก็สิเอาตี
แม่นผู้ใดปล่อยหมาหยุยขึ้นมาทั้งเวที
อุ้ย
โอ้ย
มันบ่เป็นหมาหยุย
หนูนะแม่
ใครนั่น
หนูแม่
หนูไหน
แม็กนี่แม่
แม็กนี่
เออ
แม่นนี่
มาแค่นี้ก็จืดกันไม่ได้แล้วนะแม่นะอุ้ย
มึงไปกายกรรมหนามาจะใส่คือเป็นจังสั้น
อีหมอนแต่งหน้าให้เมื่อนี้
ว้ายมัน ว่าเฉพาะมันคือกันนอนเหลียวมึงไปจังนึงคือว่าคือจังตุ๊กตาห้างนี่ล่ะ
ใน แม่ลายบอกตั้งแต่เว้นๆว่าให้รีบขึ้นมา
เอาหมูหนูยากอยู่ได้แม่แม่โอ๊ยลืมสวัสดีสวัสดีแม่สทม
เลี่ยนตำแหน่งแล้ว
สทอสม
เออรวมกันไปเลยสทมไปเลย
เออเจ้าน้อยก็จะเป็นกพอสรนสปชไปจังสัน
โอ้ย
สูไปแจกทรายอาเบดมาเหรอทำไมนานมา
เอาหนูไม่แจกไส้เบ็ดแม่ผู้หนูโสกันเรียกวัยรุ่นอยู่เมื่อกี้
นี่
กับแม่อสมโต้งเมื่อกี้
แมนสุมือนี่เหตุการณ์บ้านเมียงบ่คือเก่าคือหลังบ้านเมียง
นั่นแล้ว
บ้านบ่มีคือมีแปร
แมนแต่ว่าที่สำคัญมืออื่นนี่มันเป็นวันวาเลนไทน์
แมนรัฐบาลเขายังประกาศออกมา
วันแห่ง
แมนเขาล้นนรกโดยเฉพาะบ้านนนล่างขยันวัยรุ่นสี่กันเดี๋ยวนี้เข้าใจบ่
ว่า ไม่เขาวันวาเลนไทน์ไม่เขาสีกันจะเขาเห็นยัง
เอาวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักได้แม่
โอ
บอก
้ย
แต่ว่าอีขุมเม่มเดี๋ยวนี้
ไปจังไหน
กับอีทั้งขุมวัดกับขุมนนมันบ่ค่อยถือกัน
เขา คนคือซาว่ามันมีลูกมีหยังใส่เท
ว้าย
ฮันเลวเขาเฮงว่าไม่ให้ท้องในวัยเรียนในวัย
ซุ่มคุม
ว้ายอุ้ยไต่หา
เด็กเขาว่า
ซุ่มคุมวัดนี่กูได้ยินคนซาว่า
คุมวัดนี่ซุปผู้ชาย
เขาซาแม่แต่สับเปลือมันก็เก็บกินเบิด
ว้าย
เออ
ซุ่มขุมแม่มเป็นแนวนี้ติ
บอก
เป็นแนวนี่เบิด
บ่ได้ได้แม่สอทอดในฐานะจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมียงเป็นเสาหลักปักฐานไปจุดธูปเอิ้นลูกบ้านออกมาเดี๋ยวนี้
นั่นแล้ว โอ้ยคือได้จุดธูปประกาศฉันดอกศูนย์น่ะต้องเอาถุงยางอนามัยไปแจกมันช่วงวันวาเลนไทน์นี่
เอา โอ้ บุข่อยเตรียมไว้แล้วมีเบิดแล้ว
บอก เดี๋ยว จัดกิจกรรมงานยังไงสิมันบอกคนกับสิมาร่วมกันหลายๆขาดบ่ได้อปพล5คนตีกัน
แมน
เอิ้นทำไมยึดเซละแม่
ไป สอทอท่านสอทอจัดการเลย
อปพลเอิ้นซุ่มอปพลออกมากันน่ะ
สทอปพลอบต
กพอสรนมา
กบเออ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่หยัง
อุ้ย
สุดอยู่ใส่คือว่ามีสุดกูใส่
ขี้เรา
อุ้ย
อปพอ
เจ้าเล่นเป็นหยังมือเนี่ย
เอาปะพลอ
เออสมมติว่าอปพลสิไปหน้า
คือมาลองทุนแถว
เฮ้ยเอากระสิไปหน้าแม่
นี่บอกอปพล
แม่ผู้ใหญ่
จ้า
โอ้ยบะเมียสอท่อจ้า
แม่สอทอ
อันนี้แม่สอท่อ
สอท่อมาเกาแถ
เราของก็ได้
สอท่อไหมเขาก็ได้สองมือ
เออสอท่อไหมจ้า
ที่
จ้า
แมน
อปพลกูว่าคือจังซุ่มสิไปซื้องัวอยู่เรื่อยนี่แหละ เนาะ
เอา
ยักษ์
เอา เอา
ครับ
เจ้าอุ้ย เอา
ครับแล้วว่าสัน
ครับ
เจ้าเดเมียไป
เอ้าบอได้ล่ะโสด
มี
เออโสดตี
วัยรุ่นวัยรุ่น
อัน
โสด
คือยังสี่ดอกแม่สอท่อว่าให้เราฟังแน่เขาสิมีงานหยังเกาะ
เมื่ออื่นนี่เขาสิมีงานสีกันโอ้
โอ้ยวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
เออ
เอ้าพอดีต้องเกษตรดอกไม้มาขาย
นั่นแหละโอ้ยสีดอกไม้มาขายยังเขาจัดงานลำวง
โอ้ย
ให้ซุ้มเจ้านี่พากันดูแลรถล่าบ้านซอง
เอา
เออ
หามีคนตีกันใส่ในงาน
บุญบ้านเนี่ยคอยไปดูแลร
ดูแลรถ
แมน
ถสตีกันติบดี
บอ
เป็นหูเป็นตาซอยกัน
เออ
ถ้าแมนว่าเข้าใจเนาะสู่
ลูกหลานบ้านเมี่ยง
โอ้ยเย่คอยเป็นไรอย่างนะต่อยเป็นตาหูกับพ่อจ้า
เอา
เออกันนั่นละ
เออเจ้าได้ก็เป็นบ้าได้ป่ะเนี่ยเธอเปลี่ยนเออ
เออบอกซอย
บอกบ่เข้าใจได้บาทนี่
อธิบายด้วยแม่อธิบาย
กัน
เทศบาลติดสุดเขียวนี่
โอ้ย
อสม
สุดหมอได้หน่อยนี่
เออ
หมอ
หมอ
ตายฮะ
อสมอได้นี่
กูเป็นตะป่วยตะเกียแต่บัดนี้
แม่สอท่อมึงว่าหาพอมึงติ
หัวตัวข้ากูไปแล้วมันจะมาฉีดยาตายกูตีจังสิ
หมอมันจะทักษิณแต่ขึ้นได้ไหน
ตะวายเนาะจะว่าบ่
มึงอธิบายกับฟังเถอะแม่
บ่ท่านได้เบิดได้นี่อปพลกลับมาแล้วเหลือ
เออ
ทาง อันออหย่างก็ฮือผอทางโรงเรียน
โรงเรียนผอโรงเรียน เออ
ยุดใส่ล่ะโรงเรียนซุ้มไหนล่ะ
ผอ
เอ้า
ท่านรองอยู่ไหม
พี่ไม่มีลุยวิตอง
โอ
มีแต่ขี้ก่อนโตนวลน้ำต้องน้ำตาน้องพอน้องต้องดมขี้ก่อนโต
้ย
อยู่กับขี้แล้วมันลำบากนะ หรือว่าน้องจะดม อยู่กับขี้ลำบากนะหรือว่าน้องจะดม
แม่สอทอว่าอีผอคืออะไรวันนี้
จ้ะ อันผอจ้า
ว่าไงอีสัตว์
โอ้ย
อ๋อโรงเรียนเราพูดภาษาไทยกลางค่ะ
แม่
ว่าไงแม็ก
เรียกออกมา
อีปอบ
แม่
เขาหลงคนแล้วเห็นไหม
อี
เขาหลงมึงแล้วอีบิกกี้เขาเห็นมึงกับกูหลงกันแล้วเห็นไหม
ปัดซุมปัดซุม
อ๋อ
เรียกผอมีอะไรท่านสท
อันนี้ท่านสท
เรียกออกมานี่คือชุมชนเรานี่ชุมชนนนรังนี่
พูดง่ายๆท่านผอพรุ่งนี้น่ะเด็กน้อยเขาจะซี่กันโอ้ย
เออ โอ้ย
ว้าย
เอาพ่อแมนตี
จัดกิจกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน
เอาพ่อแมน
รำวงรำวงให้ทางโรงเรียนนี่จัดหาสาวรำวงออกมาเฮ็ดรำวง
โอ้ กระบาสั่นเนาะ เออ
โอ้
เข้าใจบ่
ให้
อุ้ย
ข้าโรงเรียนเท่าเนี่ย
เออ
แม่
อันพออ่อนรำวงเป็นบ่ลำเบิ่งกันน่ะ
รับเป็นสิคะท่านสทมาหาดูถูกฉัน
ลำ
ลำหน่อยค่ะท่านผอคะ
งามแสงเดือนมาเยือนช่องลางามใบหน้ามาอยู่อุ้ย
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวทำไมเสียงมึงโบราณจังเลยแม่
ได้ไหมบอกแม็ก
โอ้
แม่พอ
พันหลงคนอีกแล้ว
แม่สอทอนึกว่าหมอเหยา
ท่านสอทอ
จ้า
อะไรหมอเหยา
ให้ ทางโรงเรียนเนี่ยเตรียมงานอหย่างมันสันหอ
เตรียมรำวงเอาเด็กๆมารำวง
โอ้
แม่นแล้ว
อะไรมาลำวง
ได้จ้าเดี๋ยวฉันจัดมานะ
นั่นแหละ
พอคะ
เดี๋ยวเอาพวกเป็นม.ปลายดีไหม
เอาแล้วเรียนมาไป
ได้
มันจะได้แบบไปดูวัยรุ่นหน่อยนะ
ไหนเขาไลน์มาบอกเหมือนว่าจะมีเด็กนักศึกษาที่ไหนมาดูงานวันนี้เขาไลน์เข้ามาในกลุ่มชุมชนนี่
เอา มากันเยอะจังเลยงานเราพรุ่งนี้เหรอคะท่านสทคะ
ใช่งานพรุ่งนี้
งานพรุ่งนี้ค่ะ
คณะครู
มหาลัยไหนคะท่านสท
ยุใส่หลายเด็กน้อยอ่ะ
อะไรเหรออปพร
อะไรนะ
โอ้ย
โอ้ยเอาพอมาต้องบาทเท่าไปทั้งสี่ติค่ะ
มันอยากนอน
อปพรย่อมาจากอะไร
มัน เอี่ยง
อปพร
อ
เอ
ปพล
อย่อมาจาก
จากแล้ว
ตำแหน่งมันกับบ่หูจัก
อธิบายได้แม่อธิบายแล้วฟัง
เอา
อป
หนึ่ง
พรนี่ก็คือเอาไปเลย
เอา
โอ้ย
แม่มึงรู้จักตำแหน่งมึงหรือยังส
สอ
สอ
ท
ทอตำแหน่งอย่าง
ทอ
เออโส
เอา
สอทอ
ทิมเลยน่ะ
ไม่สอทอ
อีเสียเทียน
เหือ
อะไรอ่ะ
ส้นเท้า อุ้ยกูมายอดตำแหน่งเจ้าของแต่ขี้เดียดเถอะ
แล้วแม็กรู้ไหมว่าผอมาจากอะไร
แม็กตั้งแต่อีปอบมาซื้ออบิกกี้
เดี๋ยว อันนี้อีบิกกี้อีแม็กกี้อยู่นี่
แม็ก
โอเอ็นอีดีโอมึงไม่ได้ชื่อว่าแม็กหรอ
เอามาลง
สอทอมิกกี้
อีบิก
เป็นผอสับสนเหรอซัด
พอย่อมาจากอะไร
ผู้เอา
ไม่ใช่ผู้เอากูดูแล้ว
โอ้ย
อะไร
นี่ผู้อึดอัดนี่แบบนี้
อะไรผู้เอา
ผู้เอาอย่าง
ผู้เอาเพิ่น
ไหนนักศึกษาอยู่ไหน
นักศึกษาอยู่ไหน
นักศึกษาเอ๊ะอยู่ไหนหน้าเห็นติดต่อมาแล้วนักศึกษา มาลูก
เอิญมาเอิญเด็กเล็กเด็กหน่อยมา
ไหนล่ะ
ไม่อยากให้ถึงวันวาเลนไทน์14
ขอบคุณครับ
กุมภาคราใด หัวใจร้องไห้ทุกครั้ง วันแห่งความรักต้องกลายเป็นวันรักพัง เพราะคนเคยให้ความหวัง เขาพังรักกลางกุมภา
กุมภาปีนี้ไม่มีเมื่อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยอปพลสิมาแตกสาวจังไหน
โอ้ย
อพอเราแตกสาวไม่ได้มันต้องเข้มแข็ง
เข้มแข็งมัด
พ่อผอล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกๆคนค่ะ
กูเลยหลุยแห่มึง
ใครคะเนี่ยเข้ามาหน่อยค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะนักศึกษาสาว
ค่ะ หนูเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหา
นักเรียนทำไมแบก
สารคามค่ะ
ว้าว
นักเรียนถือเขียงขึ้นมาทำไม
ไม่ใช่เขียงค่ะ
โอ้ย แม
โอ้ย
่
เป็น iPad Pro ค่ะ
เขียงพร้อมบอก
โอ้ยอันนี้นะนี่ปากกา iPad
แม่ไม่รู้จักแม่เคยซอยแต่ซา
แท่งละ 5-6 พันนะนี่
เป็นปากกาชนิดใหม่ค่ะ
โอ้ยปากกา
โอ้ยปากกาตามมา
จะมาตรวจสอบและตรวจสอบทุกๆคนบนที่นี่ค่ะ
ตรวจสอบเรื่องอะไรคะ
ตรวจสอบอะไรคะ
ตรวจสอบเรื่องอะไรยะหล่อน
เอา อันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะท่านผู้ชมเอามือ
มืออื่นค่ะมืออื่นค่ะ
ยังไม่ถึงค่ะ
อื่น เอาบ่ขั้นฮอดบ่ค่ะ
พรุ่งนี้
ตรวจสอบเรื่องอะไรคะ
จะในกระซังค่ะ จะได้กับสีฮอดวันวาเลนไทน์มันบ่ค่ะ
จ้า
คือรัฐบาลก็มีนโยบายรณรงค์เรื่อง
เงินภัยแล้งจะออกอยู่แล้วเหรอ
มันไม่ใช่ค่ะวาเลนไทน์นี่มันบ่ค่ะสิมีเซ็กส์กันก็ต้องปกป้อง
มีอะไรนะเอาใหม่
เซ็กส์
สเต็กบอก
เรารักกัน
มากินเนี่ย
บ่แมนค่ะสิมีเซ็กกันนี่เขาก็ต้องปกป้องโควิดค่ะ
โอ้ยอย่าเซ็กเซ็กไหล
เซ็กภาษาบ้านท่าวางไหนก่อน
เซิง
เชิงกันนะคะ
โอ้ยปานมึงไม่เคยดูเลยถอพลฮับแต่มิสเตอร์เซ็ก
อ๋อจะมาเก็บข้อมูลเหรอคะ
ตัวเองชอบ
ใช่ค่ะจะมาตรวจสอบค่ะ
อ๋อจะมาเก็บข้อมูล
ใช่
ถ้าอย่างนั้นนะคะพรุ่งนี้ขอเชิญไปที่โรงเรียนหน่อยนะคะ เพราะว่านางสาวลำวงมั่วเซ็กกันมากเลยค่ะ
อ๋อ อุ้ยจริงเหรอคะ
มอปลายนี่ถุงยางเกลื่อนลงห้องน้ำเลย
อุ้ยตายแล้ว
พอนี่รับไม่ได้เชียว
งั้นเรารีบไปกันเถอะคุณแม่
น่าจะได้เวลาแล้วล่ะ เราต้องรีบกันไปแยกย้ายไปทำตามหน้าที่ที่แม่
ใช่ไหมคะ
สอทอได้สั่งไว้
งั้นพรุ่งนี้เจอกันวันวาเลนไทน์นะแม่
เจอกัน
จวดจ้านเลย
ไปแล้วไปคัดกรองเด็ก
ดูงาน